อ่าเอาละครับผมกราบดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เรากลับสู่ สามหกหนึ่งเก้า Studio ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เนี่ยมันจะแปลกตั้งแต่ท่านผู้ชมดูแล้วว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้เราจะเปิดเบื้องหลังให้เห็นเลยนะครับว่าเออพับหน้าจอยังไงกดเอ่อเข้ามาเป็น full screen ยังไงก็เพราะว่าอ่าไม่ได้เข้าโปรแกรมตัดเลยนะครับคือคลิปนี้เนี่ยจะ real ๆเลยจะไม่ได้มีการตัดคำพูดไหนออกเลยนะครับท่านผู้ชมที่เกิดเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยคือต้องแจ้งก่อนว่าล่าสุดที่เราลงเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเราลงก็คือเป็น โทเอ็ม ใช่ไหม A Photo Adventure นะครับผมที่เราคิดว่าจะทำเป็นซีรีส์กันนะครับผมก็ลงไปทั้งหมดสองตอนก็ณปัจจุบันนี้มันเลยผ่านมาถึงเวลาประมาณสิบวันได้แล้วนะครับผมสิบวันแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมก็คือ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเอาอย่างนี้ก่อนอ่าอย่างที่บอกกันข้างต้นนะผมว่าคลิปนี้จะไม่มีการผ่านการตัดต่อเลยเพราะนั้นคลิปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเรียวเหมือนแต่ก่อนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของคุณภาพภาพก็อาจจะแย่ด้วยอันนี้คือทำไมถึงขอปล่อยคุณภาพคลิปมาแบบนี้แบบไม่ตัดเลยหรือว่าแบบว่าภาพแย่เลยก็คือต้องยอมรับนะครับผมว่าตอนนี้ทางผมเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับผมคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมเลยเป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็นอาการประจำช่องได้นะครับผมแล้วก็เป็นปัญหาที่ชอบทำให้เราต้องพรากจากกันตลอดเลยนะครับผมรวมถึงครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะผมจริงๆหูฟังไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่าไมค์มันออกตัวนี้นะเออถอดหูฟังกันหน่อยนะไม่ค่อยได้เห็นกันถอดหูฟังใช่ไหมครับคือปัญหาเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าคอขวดมาสักพักแล้วคือคอมมันจะชอบพังเว้ยท่านผู้ชมคืออันนี้เราพูดตรงๆนะพูดแบบว่าแบบไม่อ้อมค้อมเลยคือเราก็ผมเองเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบว่ามีเรื่องของเม็ดเงินอ่ะใช้คำว่าเม็ดเงินละกันไม่ได้ถามเม็ดเงินสูงอะไรขนาดนั้นเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของอุปกรณ์หรือเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยจะอยากได้อะไรสักทีนึงเนี่ยอย่างถ้าใครตามแรกๆไฟตัวเนี้ยที่ยิงอยู่เนี่ยที่ถึงแม้มันจะสะท้อนแว่นกูก็ตามเนี่ยก็กว่าจะได้มาก็ยากกล้องตัวนี้กว่าจะมาก็นานนะผมเพราะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจจัยภาพรวมมากกว่านะครับผมที่พูดตอนเนี้ยถ้าใครดูช่องเรามาเนี่ยน่าจะจับใจความไปแล้วว่าประโยคต่อไปที่ผมจะพูดคืออะไรนะผม ก็คือ ช่องเราตอนนี้ อาจจะเป็นช่องร้างนะครับท่านผู้ชมอันนี้พูดกันชัดๆเลยนะครับคืออาจจะ ไม่มีคลิปลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผมอะคิดว่าจะพยายามแก้ไปเรื่อยๆนะผมพยายามแก้จนกว่าจะได้คือก็ไม่อยากจะอัดวิดีโอแบบสามหกหนึ่งเก้าคือวิดีโอแบบสามหกหนึ่งเก้าเนี่ยถ้าไม่ใช่เขาเรียกว่าอีเวนต์พิเศษจริงๆแบบว่าครบรอบสองปีครบรอบหนึ่งปีหรือว่าร้อย sub ห้าร้อย sub ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวิดีโอแบบสามหกหนึ่งเก้าเนี่ยถ้าไม่ใช่พวกนี้นะไม่ใช่อีเวนต์ดีๆเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ที่ไม่ดีนะผมเช่นอย่างมีครั้งแรกที่มีวิดีโอแบบสามหกหนึ่งเก้าเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของคุณย่าผมใช่ไหมอ่าที่ผมพักช่องไปประมาณสามเดือนนะครับผมก็ มีเรื่องของสามหกหนึ่งเก้าผมกลับมาแล้วนะผมแล้วก็มีหลายๆอย่างมามากเลยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องตลอดเลยคือถ้ามีวีดีโอแบบสามหกหนึ่งเก้าเนี่ยขึ้นมาในช่องเมื่อไหร่เนี่ยมันมักจะมีปัญหาหรือไม่ก็เรื่องที่ดีเสมอเลยแต่คลิปนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับผมก็ พูดตรงๆเลยว่าจริงๆก็อยากจะบอกว่าเออท่านผู้ชมรอกันก่อนนะเดี๋ยวคลิปจะลงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากจะหลอกตัวเองแล้วก็ที่สำคัญคือไม่อยากจะหลอกคนดูคือหลอกตัวเองว่าคอมมันไหวหลอกตัวเองว่าผมน่าจะแก้ได้ผมหลอกได้นะเว้ยแต่ผมหลอกคนดูไม่ได้จริงๆเพราะว่าคนดูเราอ่ะคือมันก็ ไม่ได้เยอะนะอ่ะพูดตรงๆคือมันไม่ได้เยอะกับกับช่องอื่นแต่ว่าสำหรับผมมันดูเยอะเพราะว่าเรามีผู้ติดตามตอนนี้เท่าไหร่วะสี่ร้อยสี่สิบสองคนกำลังติดตามช่องนี้อยู่นะครับผมผมก็ไม่อยากจะทำอะไรค้างคาผมก็ไม่รู้หรอกว่าสี่ร้อยคนนี้เขา follow เราแบบว่าดูทุกคลิปจริงๆดูทุกซีรีส์จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นซับลอยเป็นอะไรพวกเนี้ยคือเราก็ไม่อยากจะพูดไปเนาะแต่เราจะถือว่าทั้งสี่ร้อยสี่สิบสองคนเนี้ยคือ subscribe ของช่องผมนะผมก็คือทำอะไรผมพยายามที่จะบอกผมถือคติแบบไปมาลาว่าอยู่แล้วนะครับผมคือไปจะทำอะไรก็ตามเนี่ยจบซีรีส์ผมก็จะโพสต์ในชุมชนหรือว่าผมจะหายไปผมก็จะโพสต์บอกตลอดเลยนะครับผมซึ่ง มีครั้งมีแค่ครั้งเดียวที่ไม่ได้บอกก็คือครั้งของอ่าที่ผมกลับที่ผมไปแข่ง เอ็ม ซี ของมอถูกไหมเออนั่นแหละผมก็ไปทำงานไปทำอะไรมาแล้วก็ไม่ได้บอกท่านผู้ชมว่าจะพักช่องคราวนี้มันก็มีแผนในใจอยู่จากคลิปนั้นนี่แหละนะผมจากเคสนั้นเลยแหละไม่ได้คลิปเพราะนั้นเนี่ย คลิปเนี้ยก็เลยจะเป็นคลิปที่จะมาขออนุญาตท่านผู้ชมนะผมขออนุญาตประกาศเหมือนตอนเหตุการณ์ของคุณย่าผมก็คือจะขออนุญาตพักช่อง อ่าพักช่องในที่นี้ พูดตรงๆนะคือเป็นเรื่องอุปกรณ์ล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพูดเลยว่าจะไม่มีคำว่าหมดไฟจากผมคือถามว่าถ้าอุปกรณ์ผมพร้อมเนี่ยผมยินดีนะที่จะทำไปเรื่อยๆยินดีที่จะทำแจกความสุขแจกความบันเทิงให้คนดูไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าสุดท้ายแล้วอะพอคนดูมันเริ่มเยอะเราก็รู้สึกเขาเรียกว่ารู้สึกผิดในใจนะเวลาแบบคลิปมันอะอย่างคลิปเนี้ยภาพแม่งไม่ชัดแน่ๆเลยแล้วก็จะไม่ผ่านโปรแกรมตัดจะไม่มีการ render scale จะไม่มีการปรับแต่งอะไรเลยคลิปเนี้ยมันจะ real อย่างที่ผมบอกข้างต้นเลยเพราะว่าคอมผมตอนนี้เข้าโปรแกรมตัดไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผม <laughs> ตอนนั้นเนี่ยคือแม่งหลายอย่างมากอัดคลิปเนี่ยกว่าจะอัดคลิปนี้ได้จริงๆคลิปเนี้ยมันควรจะอัดมาตั้งนานแล้วแล้วผมผมจะไม่บีบให้มันมา <coughs> จะไม่บีบให้มันมาไกลถึงขนาดนี้แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยวันที่อัดคลิปคือวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะผมแล้วก็เชื่อวันที่ลงคลิปเนี่ยก็คือหลังจากที่ผมอัดเสร็จตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณสามทุ่มตรง สามทุ่มเออประมาณสามทุ่มนะผมสามทุ่มยี่สิบอ่ะไม่ตรงมากก็น่าจะลงประมาณสี่ทุ่มนะผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตประกาศพักช่องแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็เชื่อว่าถ้าตามมาจริงๆจะรู้ถึงปัญหานี้นะครับผมของช่องเราก็หวังว่าคนดูจะให้อภัยผมนะผมคือถ้าคนดูที่ ดูคลิปเนี้ยแล้วเบื่อว่าช่องนี้แม่งมีแต่ปัญหาเว้ยช่องนี้แม่งเดี๋ยวก็หยุดลงคลิปไม่ต่อเนื่อง จะเลิกติดตามอันนี้ผมจะไม่ถือโทษโกรธพวกคุณเลยนะเป็นความผิดของผมเองคือ การที่เราเลือกที่จะทำช่องแล้วเนี่ยเราควรจะมีเขาเรียกว่ามีจรรยาบรรณกับการทำช่องเนาะผมเองอ่ะเป็นคนมีจรรยาบรรณนะผมเชื่อว่าบางคลิปอ่ะแม่งไม่มีคนดูหรอกคือซีรีส์เนี้ยเป็นเกมที่กูอยากเล่นเฉยๆแต่สุดท้ายมันก็เป็นคำสัญญาที่ว่าอังคารพุธต้องลงซีรีส์รองพฤหัส เสาร์อาทิตย์ต้องลงซีรีส์หลักแต่ว่าอาจจะไม่มีคนดูแต่ผมก็จำเป็นต้องลงเพราะว่ามันเป็นจรรยาบรรณว่าผมอ่ะต้องลงห้าคลิปต่อสัปดาห์ให้กับคนดูมันเป็นสิ่งที่ผมตั้งปณิธานไว้แล้วผมก็ต้องทำกับปณิธานที่ผมตั้งให้ได้นะครับผมเพราะนั้นเนี่ยคือถ้าผมหายไปขนาดนี้แล้วจะไม่มีคนมาดูผมเลยหรือว่า subscribe จะลดลงอาจจะกลับมาอีกทีอาจจะเหลือสองร้อยเหลือสามร้อยเนี่ยมันจะไม่ถือโกรธเลยละกันท่านผู้ชมเพราะว่าผมเชื่อว่า ช่องที่ perfect กว่านี้ช่องที่มีอุปกรณ์พร้อมมากกว่านี้ช่องที่แบบว่า เอ่อตอบสนองกับคนดูมากกว่านี้มีการถ่ายทอดสดตลอดคงเส้นคงวาตลอดไม่พบปัญหาภาพชัดอะไรก็ตามต่างๆมันมีเยอะนะครับผมเชื่อว่าการแข่งขันในยุคนี้มันสูงนะครับผมผมก็ยอมรับจริงๆว่าก็เสียดายโอกาสนะคือ รู้ว่าตัวเองก็น่าจะมีคนชอบผมอยู่บ้างถึงกด subscribe มาแต่ก็เสียดายที่ว่าเรา แบบฐานไม่ดีเหมือนเขาอะไรอย่างนี้นะผมก็เรื่องของคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะผม เรื่องหมดไฟก็อย่างที่บอกอย่างที่ชี้แจงก็คือไม่มีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้เนี่ยอาจจะพูดวนเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการตัดเพราะนั้นจะไม่มีการ คิว ซี เลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือไม่รู้จะพูดกี่นาทีนะจะพูดไปเรื่อยๆแล้วก็จะหาทางลงเองนะครับผมก็คือ อยากจะคุยกับคนดูนานๆแหละเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่านับตั้งแต่คลิปนี้ลงไปเนี่ย เราจะได้เจอกันอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับผมคือเราไม่รู้จริงๆเพราะว่าให้คำตอบคนดูไม่ได้เลยนะครับว่าเออคอมจะมาวันไหน เราจะกลับมาลงคลิปเมื่อไหร่จะมีการไลฟ์อีกไหมจะมีซีรีส์อะไรจะทำเหมือนตอนคุณย่าหรือเปล่ามีเกมในโทรศัพท์มีไฮไลท์ อาร์ วี มาให้ลงคือไม่สามารถที่จะตอบได้จริงๆนะครับตรงนี้ สุดท้ายแล้วก็อย่างที่ชี้แจงไปก็อาจจะพักช่องไม่อาจหรอกมันคือการพักช่องนะผมซึ่งไม่มีกำหนดในการกลับมาลงคลิป อันนี้ชี้แจงกันตรงๆเลยนะครับผมเนี่ยถ้าแม่งสั่นเลยไหม <laughs> เนี่ยเห็นไหม มันแบบไม่มีกำหนดในการกลับมาไอ้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ผิดหวังใครที่รอดูเกมต่างๆรอดูผมอะไรก็ตามเนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้จริงๆนะผมพยายามที่จะเอ่อรักษาชีวิต <laughs> รักษาชีวิตรักษาแบบว่าช่องช่องเนี้ยช่องน้อยๆช่องเนี้ยให้มันอยู่กับคนดูแจกความบันเทิงกับคนดูไปได้เรื่อยๆจริงๆนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราทำคนเดียวเนาะทำคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีทุนเหมือนคนอื่นเขาอันนี้ต้องยอมรับเลยนะเพราะนั้นเนี่ย ก็สุดท้าย วันนี้มันก็มาถึงนะผมแต่ท่านผู้ชมอย่าเศร้านะผมไม่ได้บอกว่าผมจะยุบช่องอันนี้ต้องเข้าทำความเข้าใจก่อนไม่ใช่แบบว่าเอ้ยพี่โตยุบแล้วเลิกทำแล้วไม่มีนะผมผมยังไม่ได้ยุบ ผมสัญญานะสัญญาเนี่ยดูตากันเลยจ้องกล้องเลยเนี่ยผมสัญญากับคนดูทุกคนว่าวันไหนที่ผมพร้อมวันไหนที่คอมผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันไหนที่ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่านี้ทุกอย่างที่ผมจะทำให้คนดูมันดีกว่าที่ผมเคยทำมาตลอด ผมจะกลับมาหาคนดูทุกคน ผมจะไม่มีวันลืมเพราะยังไงผมเข้ามามันก็เป็นกิจวัตรของผมอยู่แล้วที่ว่าผมเข้ามาผมต้องมาดูช่องผมตื่นมาผมต้องเปิด YouTube Studio มันเป็นกิจวัตรของผมอยู่แล้วไม่ว่าผมจะลงคลิปหรือไม่ลงคลิปเพราะนั้น สามหกหนึ่งเก้า Studio และก็คนดูทุกคนนะครับผมทุกคนจริงๆนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นมดแดงต้องเป็นโรตีต้องเป็นคุณจิมหรือว่าต้องเป็นท่านอื่นๆไม่ได้เจาะจงคือคนดูทุกคนที่ดูผมมาถึงขั้นเนี้ย ถือว่าพวกคุณฝากใจกับผมและ ผมก็เสียดายนะที่ต้องเอาใจพวกคุณคืนไปก่อนตอนนี้แต่ผมก็แอบหวังเล็กๆว่าวันไหนถ้าผมกลับมาออนไลน์อีกครั้งกลับมาลงคลิปกลับมา live stream เหมือนแต่ก่อนได้เนี่ย หวังว่าพวกคุณจะเอาหัวใจกลับมาฝากไว้ที่ผมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ สามหกหนึ่งเก้า Studio นะครับผม ยี่สิบแปด มกราคม คือวันนี้ที่เราจะลงคลิป อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วและจะกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับผมหวังว่าวันที่ผมกลับมาทุกคนก็จะกลับมาเหมือนกันนะครับก็ขออนุญาตไปเพียงเท่านี้นะครับขออภัยที่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับผม ไปเจอกันเมื่อเราเจอกันนะครับ บ๊ายบาย